คำสัตตาหะ สัตตาหะกะระณียัง กิจจังเม อัตถิ ตัสมา มะยา คันตัพพัง อิมัสมิง สัตตาหัพพันตะเร นิวัตติสสามิ คำสัตตาหะแปล กิจที่พึงทำในหนึ่งสัปดาห์ของข้าพเจ้ามีอยู่ เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าพึงไป ข้าพเจ้าจักกลับมาภายในเจ็ดวันนี้